สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 342 แล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะองค์ละ200 บาทครับผมพร้อมจะส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้รับ2องค์ก็ลดเหลือ300 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าแจ้งเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลย วันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็น สมเด็จหลังพระศิวลีครับผมรายการที่1นะครับผมนี่องค์นี้ นี่ครับ รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข1นะครับผมนี่ นะครับ นี่สมเด็จหลังศิวลีนะครับผมนี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยรายการที่2นะครับ หล่อหลวงพ่อกลวยนี่ครับรายการที่2นะครับผม นี่ องค์นี้รายการที่2นะครับผมนี่ ครับ นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผมรายการที่3ครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อจาด รายการที่3นะครับผม นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่4ครับผม นี่ครับ องค์นี้รายการที่4นะครับผมนี่ นะครับนี่200 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนาคปกรายการที่5นะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนาคปกนะครับผม นี่ รายการที่5นะครับนี่องค์นี้ นะครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นพระซุ้มกอครับผมรายการที่6 นี่ครับนี่พร้อมเลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะพี่นะ องค์นี้รายการที่6ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นรายการที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ปี2564เป็นเหรียญอายุวัฒนะมงคล6รอบนะครับผมนี่ เหรียญนี้รายการที่7ครับผม นี่ไม่มีกล่องนะเหรียญนี้ผมได้เป็นเหรียญเปลือยๆแบบนี้มาเลยแต่เหรียญสวยครับผม เนี่ย เหรียญสวยนะครับนี่ เป็นปี64นะเลขโค้ด292นะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะเป็นเหรียญอายุวัฒนะมงคล6รอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นสวยๆแบบนี้เลยนะ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับผม นี่ครับ เหรียญครูบาศรีวิชัยรายการที่8นะครับ นี่ครับรายการที่8นี่200 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่9ครับผม นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่9นะครับนี่ นะครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10รายการที่10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยครับผม นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยรายการที่10นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่10ครับผม นี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่11นะครับนี่จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทวดครับผม นะครับ รายการที่11นะครับผม นี่ เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทวดนะครับนี่ตรงนี้หล่อไม่เต็มนะครับนี่ นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่11นะครับ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12เป็นเหรียญประติมากรมงคลบพิตรศรีอยุธยานะพี่นะนี่ นะครับ นี่ครับ รายการที่12นะครับผม นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นพระเนื้อผงรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตรายการที่13ครับผม ครับ เป็นพระเนื้อผงรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตครับผม นี่ครับ องค์นี้รายการที่13นะครับผมนี่200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่14ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นรายการที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่15นะครับ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จปกโพนี่รายการที่16สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยครับผมนี่ นะครับ รายการที่16นะครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่16นะครับผมนี่200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นรายการที่17เนี่ยผมเป็น น่าจะเป็นลูกอะไรนะพี่นะเนี่ยแล้วก็เขาจะแกะราหูมีนะเขย่าด้านในมีเสียงนะก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย นะครับเนี่ย นะครับ เนี่ย องค์นี้รายการที่17นะครับผมนี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นหลวงพ่อโตรายการที่18ครับผม นะครับ หลวงพ่อโตนะครับผมนี่ นะครับ รายการที่18ครับผมนี่นะครับ200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นปู่ทวดครับผมปู่ทวดรายการที่19นะครับ นี่องค์นี้รายการที่19นะครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นขุนแผนครับผมรายการที่20นะพี่นะขุนแผนเนื้อดิน นี่ครับ องค์นี้รายการที่20ครับผม นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่20นะครับ200 บาท ต่อไปเป็นรายการที่21 21นี่เป็นพระสมเด็จผมไม่แน่ใจว่าของที่ไหนเอา เนี่ยครับ องค์นี้รายการที่21นะครับ นี่ นะครับด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะ ครับ นี่ นะนี่200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นขุนแผน อุ้มนางนะหลังกุมารรายการที่22นะครับ ขุนแผนอุ้มนางหลังกุมาร นี่นะครับ นี่ รายการที่22นะครับ นะครับนี่200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นขุนแผนรายการที่23นะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผม นี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิม รายการที่23นะครับ นี่องค์นี้รายการที่23นะครับผมนี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นพระยอดธงครับผมพระยอดธงองค์ใหญ่หน่อยนะพี่นะรายการที่24ครับผมนี่ นะครับ องค์นี้รายการที่24นะครับ นี่ รายการที่24นะครับผมนี่200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นเตานี่พญาเตาเรือนรุ่นแสนสามรวยนะพี่นะปี62นะหลวงปู่แสนนะครับรายการที่25ช่วงนี้จะได้หลวงปู่แสนมาเยอะหน่อยนะพอดีได้มาชุดนี้หลายองค์เลยหลวงปู่แสน นี่องค์นี้รายการที่25นะครับนี่ รุ่นแสนสามรวยนะครับผมนี่ นี่ครับ นี่นะครับ เลขโค้ดน่าจะเป็นเดี๋ยวผมดูให้ก่อนนะ4อะไร434มั้งเนี่ยนะครับ เนี่ย องค์นี้รายการที่25นะครับ200บาทครับผมรายการที่25นี่เขาเขียนว่า อาปาก้านะพี่นะ434นี่ไง เนื้ออาปาก้านะครับรายการที่25นะเต่าหลวงปู่แสน ต่อไปเป็นเต่าหลวงปู่แสนอีกหนึ่งองค์นี่พญาเต่าเรือนนะครับองค์นี้ นี่ชนะจนปลดหนี้นะครับผมนี่ไม่มีเขียนอะไรไว้เนาะที่กล่อง นี่ องค์นี้รายการที่26นะครับ นี่ครับ นี่ ลงยาสวยๆเลยนะหลวงปู่แสน นะครับเลขโค้ด223นะพี่นะนี่223นี่ครับ องค์นี้รายการที่26นะครับผม200บาทครับผม นี่ครับ ที่26นะครับ200บาท ต่อไปเป็นรายการที่27วันนี้หาได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่แสนปี61นะครับ องค์นี้จะเป็นเลขโค้ด173นะ เขาเขียนไว้ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่แสนนะครับ นี่ เลขโค้ด173นะครับ นี่ นะครับ นี่นะ200บาทครับผมรายการที่27นะครับผม ต่อไปเป็นพระลีลารายการที่28ครับผม นะครับ พระลีลา นะครับ200บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นพระซุ้มร่มโพนะพี่นะนี่รายการที่29นะครับ นี่ นะครับ ไม่รู้ของที่ไหนนะพี่นะเนี่ยด้านหลังเขาจะกดยันแบบเนี้ย นะครับ เนี่ย นะครับองค์นี้รายการที่29นะครับผมนี่200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายก็จะเป็นพระโคนสมอครับผมรายการที่30นะครับ พระโคนสมอนะพี่นะ นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่30นะครับ จะมีแค่ตรงมุมนี้นิดเดียวนะเนี่ยนิดเดียวนะนานๆจะเจอสมบูรณ์แบบนี้นะครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมการไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ